Thank you for the happiest year of my life.
กระจิบพี่อยากลองทำคลิปวิดีโอเก๋ๆส่งอวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆบ้างอะมีแนะนำพี่บ้างไหม
ก็มีแอปหนึ่งนะพี่น้ำ ลองทำแบบนี้ดูไหมล่ะ
น่าลองทำนะสอนพี่บ้างสิ
ได้เลย งั้นเพื่อนๆ ก็ลองมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่โหลดแอปพลิเคชัน CapCut กันก่อน เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store จากนั้นก็มาที่ช่องค้นหาแอป โหลดแอป CapCut กดติดตั้ง กดเปิด ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาลงทะเบียนเข้าใช้งาน มาที่แถบเครื่องมือฉัน เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะแชร์ไปที่ TikTok เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย TikTok เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้ว อันดับแรกเราก็ไปที่คำว่าแม่แบบค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์ค้นหาเทมเพลตได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเจอเทมเพลตมากมาย เราก็เลือกที่ถูกใจเราได้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงด้านล่างซ้ายเขาก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าเทมเพลตนี้มีความยาวกี่วินาที ใช้คลิปหรือรูปภาพจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเราโอเคจะใช้เทมเพลตนี้เราก็กดใช้แม่แบบค่ะ แล้วเราก็มาเลือกรูปภาพตามจำนวนที่เทมเพลตเขากำหนดนะคะ จากนั้นเราก็กดที่ดูตัวอย่างค่ะ เมื่อเราโอเคกับคลิปของเราแล้ว เราก็กดที่ส่งออก เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะบันทึกไปยังโทรศัพท์ของเรา หรือว่าเราจะแชร์ไปที่ TikTok เลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะโหลดคลิปนี้ลงเครื่อง เก็บเอาไว้ ส่งต่อทางไลน์หรือว่าโพสต์ Facebook IG Story หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็เลือกบันทึกไปยังอุปกรณ์ แต่ถ้าหากว่าเราจะแชร์ไปที่ TikTok เลย ก็ต้องเลือกบันทึกและแชร์ไปที่ TikTok แบบไม่มีลายน้ำ จากนั้นเราก็กดส่งออก และตอนนี้คลิปของเราก็มาอยู่ที่หน้าแอป TikTok พร้อมที่จะให้เราโพสต์แล้วนะคะ ถ้าเราจะโพสต์เราก็กดถัดไป และพอเขาเด้งมาหน้านี้เราก็มาเปลี่ยนแคปชั่นกันสักนิดนึง กดโพสต์แล้วก็รอคลิปอัปโหลดนะคะ และเพียงเท่านี้คลิปของเราก็จะแชร์ที่แอป TikTok แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง ลองไปทำตามกันดูนะคะ
อืมอย่างนี้ต้องไปลองทำดูแล้วแหละ